ทองวันที่เป็นของห้องผู้อื่น เออเออเออ คืนนี้คืนนี้ขอเป็นของพี่เมื่อคืนที่เขาสิได้นั่งลองลงตอนกำลังกสิหากันไก่ไปเป็นของเขาผู้ดวงใจคืออาย เสียดายแก้มนวลบาง ปากบางบางเขาคงจุดเบิดคืนนางเตียนลงหอเขาคงใจชมหวานชื่นคิดแล้วกล้ำคืนคิดนำเนื้อเนียนทุ่ม เหลือใจแห้งลายบอกเขาเคยบายมืออื่นที่คือเขาสุดได้แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสุด แต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์เสด็จเดินนองไปก้องเงินสูงละไง หักใจมาสมขาดไว้คุณอายเป็นว่าสมใจเธอชมหนอมหนมเปียกลิ้นหอมยิ้มบอกแก้มสองปางกอดสังลา นา วันสุดท้าย เมื่อเอสีมาติมกับมาติมนะครับสีโลกตะกี้ครับ เสียดายเสียดายแก้มน้องนาง ปากบางบางเขาคงสิจูเบิดคืนนางเตียงลงล้อเขาคงชักชมบาดชื่นคิดแล้วกล้ำคืนคิดนำเนื้อเนียนทุก เหลือใจแห้งลายบอกเขาเคยบายมือที่ถือเขาสุดได้แค่เสียดายตัวอายแห่งคิดแห่งสูงแต่ก็ขอบคุณก่อนไปให้เป็นรางวัล สุขสันต์เสด็จนอนไปก้องเงินสูงละไง หักใจมาสมขาดไป คุณอายนั้นมาสมใจเชยชมหนอมหลงเพียกลิ้นหอมยิ่งยิ่งหอมแก้มสองบางกลอดสังลานา วันสุดท้าย
แท็กแท็กแท็กบอกพี่ให้บอกพี่ให้จะไม่เร็วเร็วเร็ว